ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ 27 เดือนที่ 12 ในหัวข้อเรื่อง ไม่มีพลังใดสามารถชนะคุณได้ พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 พี่น้องคะ คุณรู้ไหมว่า ข้อความในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นเป็นกฤษฎีกาของพระเจ้า คุณไม่พินาศเพราะเชื่อในพระเยซูคริสต์ นั่นหมายความว่าไม่มีสิ่งใดและผู้ใดสามารถทำร้ายคุณได้ พระเยซูตรัสในลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 19 ว่า นี่แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย และพระองค์ยังกล่าวไว้ในมาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 18 ด้วยว่า ถ้าคุณดื่มสิ่งที่มีอันตรายใดๆ มันจะไม่สามารถทำร้ายคุณได้ นี่เป็นมรดกของคุณในพระคริสต์ ในสดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 5 ถึง 7 กล่าวว่า ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือกลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือความหายนะซึ่งทำลายในเที่ยงวัน พันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่าน หมื่นคนที่ขวามือของท่าน แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน พี่น้องจงสังเกตส่วนหลัง ซึ่งบอกว่าสิ่งที่ชั่วร้าย โรคภัย และความสยดสยองที่ทำลายผู้อื่น จะไม่เข้ามาใกล้คุณ ทำไม เพราะว่าคุณอยู่ในพระคริสต์ พระคริสต์ทรงเป็นสถานที่ และในนั้นคุณได้รับการปกป้องจากการทำลายล้าง ภัยพิบัติ และความเสื่อมโทรมของโลกปัจจุบันนี้ ฮาเลลูยา นอกจากนี้ยังเตือนให้ระลึกถึงถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ ในอิสยาห์บทที่ 54 ข้อที่ 17 ว่า อาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะ นี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์ เหตุผลที่อาวุธไม่สามารถเจริญรุ่งเรืองได้ก็คือ คุณมีชีวิตนิรันดร์ นั่นคือชีวิตของพระเจ้าที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ ไม่เน่าเปื่อย และไม่อาจต้านทานได้ จงระลึกถึงสิ่งที่เราอ่านในพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราว่า ทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ นี่เป็นชีวิตแห่งการครอบครองและการปกครองที่สมบูรณ์ ชีวิตแห่งพระสิริ ชัยชนะ ความสำเร็จ และความเป็นเลิศ เพราะว่าชีวิตนี้อยู่ในตัวคุณ ไม่มีพลังชั่วร้ายใด สามารถเอาชนะคุณได้ คุณเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต จงถวายพระสิริแด่พระนามของพระองค์ตลอดไป ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ขอบพระคุณพระบิดา สำหรับชีวิตแห่งพระสิริของพระองค์ในข้าพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะทุกวัน เหนือซาตานและระบบเชิงลบของโลกนี้มาก ขอบพระคุณที่ทรงแต่งตั้งข้าพระองค์ ให้มีชีวิตแห่งพระสิริ ชัยชนะ ความสำเร็จและความเป็นเลิศ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์